เนี่ยขาด้านซ้ายจะบวมกว่าครับ ยังไม่ลดเลยฮะทางนี้ลดหน่อยนะเนี่ยถ้าลดมันจะเป็นย่นๆนะฮะมันจะย่นๆนะฮะทางนี้ยังไม่ลดเลยครับ ทางที่ยังไม่ลดเราก็จะ หนักๆหน่อยเนาะประคบนานๆหน่อย ฟาดนานๆ โอ้ยขาสวย เออเอาเออเอา เอง อืม น้ำเดือดแล้ว สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Ole Fc Thailand ครับ ตอนนี้ขั้นตอน เอ่อสุดท้ายแล้วครับ รอให้ น้ำเดือดแล้ว ให้ตัวยาออกออกฤทธิ์นะครับ ตอนนี้ยัง รู้สึกว่ายังไม่ได้ที่นะฮะ ถ้าได้ที่น้ำจะแดงๆนะครับ เดี๋ยวลองตักให้ดูก่อนนะ ดูใกล้ๆ
อืม
โอ้ ก็ประมาณ สามสิบนาทีได้ครับต้ม ได้ที่แล้วครับตอนนี้ ได้ที่แล้ว พร้อมที่จะ เอาไปประคบขาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราต้องทำให้น้ำน้ำยาเนี่ยอุ่นก่อนเพราะร้อนมากไม่ได้
เย็น
ร้อนเกินเนี่ยช้างเขาก็จะเจ็บหรือทำให้เนื้อเขา พองนะฮะ ต้องแบบเราเอามือเขาเราจับดูก่อน ให้อุ่นๆพร้อมที่จะประคบนะฮะ ไป ตามมาเลยครับ โอ้ร้อนๆเลยนะครับ ผสมน้ำก่อนครับมันร้อน ตัดจับเลยไป โอ้ ยังร้อนอยู่เลยฮะ ร้อน ร้อนชมอีกรอบครับยังร้อนอยู่ เอาแค่อุ่นๆนะ ถ้ามือเราจุ่มลงไปได้เนี่ย ก็แสดงว่า โอเคนะฮะ เอาอุ่นๆนะ ต่อไปจะเป็นการฟาดครับฟาด คือเราจะ ใช้ผ้าเนี่ย ฟาดตรง ตรงขาที่บวมๆอ่ะเหมือนเรานวดอ่ะแต่เราใช้ผ้าเขาเรียกฟาดเอาเนี่ยทางนี้ เหมือนเรานวดคลึงให้เขาคลาย ร้อน โอ้ ร้อน เป็นวิธี รักษาช้าง แบบ แต่ก่อนนะครับก็ ผมก็ได้ความรู้มาจากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเขาก็พาทำอย่างเงี้ยครับเวลาช้าง ไม่สบาย ขาบวมอะไรเงี้ย จะทำแบบนี้ สมน้ำพออุ่นๆนะครับ นี่เราจะฟาดนะครับ เนี่ยฮะฟาดแบบนี้ เหมือนเรานวดเขาอะ ให้เขาคลายนะครับ เอาเอาเอา เอา เอา เหมือนขาด้านซ้ายจะบวมกว่านะครับ บวมไม่ลดยังไม่ลดเลย เนี่ยขาด้านนี้จะบวมกว่าครับเนี่ย ร้อนนะ พอดีพอดีนะ ตามมาขึ้น เออ เนี่ยขาด้านซ้ายจะบวมกว่าครับ ยังไม่ลดเลยฮะทางนี้ลดหน่อยนะเนี่ยถ้าลดมันจะเป็นย่นๆนะฮะมันจะย่นๆนะฮะทางนี้ยังไม่ลดเลยครับ ทางที่ยังไม่ลดเราก็จะ หนักๆหน่อยเนาะประคบนานๆหน่อย ฟาดนานๆโอ้ยขาสวย เออเอาเออเอา เอง อืม อ๋อ เนี่ยเรา สังเกตได้ครับเนี่ย ถ้าขาเขาเริ่ม ลดจากการบวมเนี่ยมันจะย่นๆเวลาเราตีมันจะย่น ตอนนี้ยังตึงเลยตึงมากเลยเนี่ย คือไม่ต้องซูบิด ลงมาบิด ดูครับเนี่ย ไอ้ตึงอยู่เลยเนี่ย ยังไม่ลด ใช้ให้หมดเลยครับทีเดียว แล้วก็จะต้มอีก ต้มไว้ จน หลายๆชั่วโมงครับเป็น ถ้า ยาครั้งแรกที่เราใส่ลงไปเนี่ย แค่สามสิบนาทีครับผมสามสิบนาทีก็ยาก็ออกฤทธิ์แล้วครับแต่พอรอบสองก็จะนานหน่อยชั่วโมงนึงเนี่ย ต้มจน ยาหม้อหนึ่งต้มจน น้ำ ไม่ออกสีแดงสีดำละออกเป็นสีขาวคือยาหมดฤทธิ์ครับผม เอา เอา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 เย็บเย็บเย็บ เดี๋ยวกระมัง เออ เอา ตรงไหนที่ บวมมากๆเราก็จะนวดนานนานกว่า เดี๋ยวขอดู เย็นนี้นะครับ ว่าจะลดหรือเปล่า ถ้า ตามที่ผมเคยรักษาเนี่ย ลดครับ สามวันเนี่ยเห็นผลเลย ฮะ แล้วจะมีตัวนี้ฮะตัวนี้ เอ่อไม่มากครับเป็นไม่มากเนาะ เป็นไม่มากเท่าไหร่ก็ ก็ไม่ต้องนวดเยอะฮะ พอดีพอดีพอสมควรครับผม
กำลังโม่กำลังคุ
ทางทางนี้ไม่บวมครับบวมทางนี้นิดเดียวแต่ขาหน้าจะบวมมากหน่อย
ก็ประมาณ นี้ก็มานะคะทุกคนนะ
ทางนี้น่าจะเจ็บนะเพราะว่ายังไม่ลดครับผม เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
โอ้ยเรื่องกินยาต่อแล้ว
โอเค เสร็จแล้วนี่ ครบสูตรเลยนะครับยา หายเร็วๆนะพ่อนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับให้โอเล่ อาการขาบวมหาย เร็วๆจะได้ออกไปเที่ยวกับลูกนะครับผม รู้วางไว้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นกำลังใจครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมหนึ่งกำลังใจครับ สำหรับครอบครัวพวกเรา Ole Fc Thailand ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ